สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเหตุที่ทำให้ค้าขายมีกำไรหรือขาดทุนนะคะ พระสารีบุตรนะคะได้ถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเหตุใดบางคนถึงค้าขายแล้วมีกำไร บางคนถึงค้าขายแล้วขาดทุนนะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าใครนะคะที่ไปปวารณานะกับพระไว้นะคะการปวารณาก็คือหมายความว่าไปแจ้งไว้นะคะว่าถ้าต้องการสิ่งใดนะคะให้เรียกหาให้เรียกใช้หรือให้ขอได้เลยนะคะบางคนนะคะเข้าหาพระนะคะแล้วปวารณาไว้นะว่าต้องการสิ่งใดให้เรียกหานะคะพอท่านนะคะพอท่านเรียกหานะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นอะไรบางอย่างนะคะกลับไม่ให้นะคะไม่ให้เนี่ยนะคะเมื่อมาเป็นมนุษย์นะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเคลื่อนกลับมาในอัตภาพที่เป็นมนุษย์นะคะก็จะทำให้ค้าขายแล้วขาดทุนนะคะส่วนบางคนนะคะส่วนบางคนส่วนบางคนที่ปวารณาไว้นะคะแล้วแล้วพระคุณเจ้านะคะหรือว่าพระสงฆ์นะคะขอนะคะขอแล้วให้ของไม่ตรงนะคะแล้วก็แย่กว่านะคะตรงนี้จะทำให้ไม่ได้กำไรนะคะส่วนบางคนนะคะไปปวารณาไว้นะเข้าหาพระนะคะเข้าหาพระแล้วปวารณาไว้ว่าพระคุณเจ้าต้องการสิ่งใดก็ขอให้บอกนะคะแล้วก็พระคุณเจ้าก็หรือว่าพระสงฆ์เนี่ยนะคะก็แจ้งนะคะแจ้งแล้วก็ให้ตามนั้นนะจะทำให้ค้าขายนะคะแล้วก็มีกำไรนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะไปปวารณาไว้นะคะแล้วก็พอพระคุณเจ้านะคะขอนะคะก็ให้มากกว่าที่พระคุณเจ้าขอนะคะแล้วก็ให้เกินในสิ่งที่ดีนะคะตรงนี้นะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าเมื่อนะคะกลับมานะคะสู่อัตภาพนั้น นะคะสู่อัตภาพความเป็นมนุษย์นั้น ก็จะค้าขายและได้กำไรมากมายอย่างคาดไม่ถึง เห็นไหมล่ะคะว่า เหตุปัจจัยนี้นะคะมีผลต่อการค้าขายกำไรหรือขาดทุน นะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ